สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะมาดูดวงให้กับชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เป็นในเรื่องของ การสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวร่วมกับราศีจักรตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ใครอยากดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ดีมาได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับคอมเมนต์แล้วก็หน้าจอข้างล่างให้แล้วนะครับ เราจะมาดูอิทธิพลดวงดาวของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภที่จะมีผลกระทบต่อดวงของตัวคุณในช่วงของเดือนเมษายนนะครับ เราจะมาดูแผนผังการย้ายดวงดาวในช่วงของเดือนเมษายน หกสาม ในช่วงของการย้ายนะครับ ก็จะมีดาวพุธ ดาวเกต ดาวอาทิตย์ ดาวพุธ มีการโคจรยกย้ายราศีในขอบข้างนอกตรงนี้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับว่าใครที่อยากดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya แล้วก็ฝากบอกด้วยนะครับว่าการดูดวงครั้งนี้เป็นการดูดวงแบบ guideline ให้สำหรับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเท่านั้นเป็นดวงโดยรวมนะครับ ภาพรวมเนาะไม่ใช่แบบดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังด้วยว่าอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เนื่องจากไม่ใช่ดวงบุคคลนะครับ ถ้าเกิดใครที่ต้องการความแม่นยำต้องไปแอดไลน์ ไอ ดี กับ boopaya เท่านั้น เราจะมาดูในลักษณะของ ดวงดาวนะครับจากโคจร ผลกระทบต่อชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภกัน อิทธิพลของชาวราศีพฤษภอยู่ตรงนี้นะครับ ดาวประจำราศีพฤษภคือดาวศุกร์เลขหก โคจรเป็นเกษตร อยู่ที่ราศีพฤษภร่วมกับดาวเกตสุริยาตดาวศุกร์เนี่ยโคจรเป็นเกษตรนะครับ ก็คือตำแหน่งที่มีความเข้มแข็ง มีลักษณะของความเป็นเจ้าของบ้านกับชาวราศีพฤษภทำให้ตัวตนของตัวคุณนั้นมีในเรื่องของความมั่นคง หลักทรัพย์นะครับ ในเรื่องของความบริบูรณ์ ในเรื่องของสิ่งที่ดี และรวมไปถึงกับดาวอลิเป็นเกษตรด้วย ก็หมายความว่าคุณจะสามารถที่จะต่อสู้ต่ออุปสรรคปัญหาแล้วมีชัยชนะต่อ ผลที่อาจจะมีชัยชนะได้นะครับ และก็มีโอกาสที่จะมีการสอบการแข่งขันต่างๆ มีลักษณะของความมั่นคงตรงนี้ แล้วก็ชนะได้นะครับใครที่จะสอบแข่งขันบรรจุงานต่างๆอะไรเงี้ย ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ใครจะสอบแข่งขันไปชิงทุนต่างๆ หรือไปเรียนต่อ หรือลักษณะของไป ได้ดีกับในถิ่นต่างแดนอะไรประมาณนี้ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้จากดาวศุกร์นั้นเป็นเกษตรด้วยนะครับและดาวเกตสุริยะก็โคจรมาให้กำลังกับดาวศุกร์อีกทำให้ดาวศุกร์ของคุณนั้นมีในลักษณะของ power energy ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแต่การที่ดาวศุกร์นั้นเป็นเกษตรกลุ่มลัคนาคือต้องระมัดระวังตรงหนึ่งนะครับ ตรงที่คุณนั้นอาจจะเถนตรงเอาแต่ใจเกินไปหน่อยหรืออาจจะเป็นลักษณะของการที่คิดอะไรแล้วมักจะเหมือนกับเอาแต่ใจแล้วก็ไม่รับฟังคนอื่นมากเท่าที่ควรเพราะว่าคนเกิดราศีพฤษภลัคนาพฤษภเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจนะครับแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ดื้อเงียบทำอะไรแล้วค่อนข้างมีแนวคิดเป็นของตัวเองเยอะเกินไปนะครับแล้วก็อาจจะมีทำอะไรเราไม่ค่อยเชื่อฟังคนอื่นนะครับคือคำว่าไม่เชื่อฟังคนอื่นนั้นหมายความว่าหมาย ก็ฟังนะแต่อาจจะไม่ได้ใส่ใจหรือไม่ได้อยากจะทำตามในทุกอย่างที่เขาบอกอะไรแบบเนี้ยก็คือมีแนวคิดเป็นของตัวเองมากเกินไปประมาณเนี้ยนะครับก็เป็นคนดื้อนั่นแหละ แล้วก็ดาวเกตสุริยะเนี่ยโคจรมาทับกับลัคนาของตัวคุณ ก็จริงๆก็เป็นดาวที่จะคุ้มโทษคุ้มภัยให้กับตัวคุณมีการอยู่รอดปลอดภัยนะครับเป็นดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะมาคอยเกื้อหนุนสนับสนุนและเพิ่มแรงผลักดันให้กับตัวคุณมากขึ้นแต่ก็ต้องระมัดระวังกับในเรื่องของการที่จะต้องจุกจิกจู้จี้กับตัวของคุณเองมากขึ้นนะนะครับทำอะไรก็เหมือนกับว่า จะต้องแบบมีการจุกจิกหน่อยกับเรื่องของรายละเอียดหลายๆอย่างอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นไปได้เช่นกันนะครับแล้วลัคนาพฤษภเนี่ยก็จะมีในลักษณะของการมีทุกอย่างมีความเข้มแข็งมากขึ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆที่เข้ามาก็ค่อยๆแก้ไขแล้วจะประสบความสำเร็จได้ดีในเรื่องของอลิด้วยนะครับใครทำงานเกี่ยวกับเรื่องอลิก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีด้วยนะครับ เราจะมาดูลักษณะของการเงินของชาวราศีพฤษภกันบ้างดาวการเงินของพฤษภคือราศีเมถุนราศีเมถุนคือมีดาวราหูสถิตอยู่แต่ดาวเจ้าเรือนน่ะคือดาวพุธก็คือเลขสี่โคจรไปอยู่ราศีมีนนะครับไปอยู่ในเรือนลาภะ นั่นหมายความว่าในช่วงของเดือนเนี้ยคุณจะมีลักษณะของการเงินที่ดีมีลักษณะของการเงินนั้นมีการเจริญเติบโตมีโชคลาภกับในเรื่องของการเงินมากขึ้นมีโชคลาภกับการติดต่อการสื่อสารมากขึ้นด้วยเช่นกันบางคนอาจจะมีบริวารเข้ามา เกื้อหนุนสนับสนุนกับตัวคุณเองด้วยเนื่องจากดาวพุธนั้นเป็นเกษตรสองเรือนก็คือราศีเมถุนแล้วก็ราศีกันไปอยู่ในราศีมีนเนี่ยนะครับแปลอยู่ในเรือนลาภมีในเรื่องของ บทบริวารมาคอย support ช่วยเหลือสนับสนุนเกื้อกูลกับตัวคุณมากขึ้นมีรายได้ค่อนข้างเป็นกอบเป็นกำมากขึ้นจากแต่ก่อนอาจจะมีรายได้นั้นน้อยหรืออาจจะไม่ค่อยพอก็ได้แต่ตอนนี้อาจจะมีรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำมากขึ้นเลยช่วงระยะเวลาหนึ่งโดยเฉพาะน่าจะเป็นช่วงประมาณที่ ดาวพุธนั้นอยู่ก็คือวันที่ สอง เมษายนถึงวันที่ สิบเก้า เมษายนนะครับก็ประมาณหนึ่งก็จะทำให้การเงินของคุณนั้นเฟื่องฟูและการติดต่อการสื่อสารนั้นเจรจามีลาภมีผลที่ดีบางคนขายที่ดินนะครับเป็นนายหน้าขายที่ดินเนี่ยของชาวราศีพฤษภจะได้ผลลัพธ์ที่ดีมากๆเลยมีหลักทรัพย์ที่ดีเพราะว่าดาวพันธุก็ไปเป็น ออยู่ในเรือนลาภะมีโชคลาภกับในเรื่องของที่ดินอสังหาได้ด้วยเช่นกันนะครับและก็มีโอกาสที่จะติดต่อสื่อสารกับ ครอบครัวนะครับแล้วก็ได้รับในลักษณะของการช่วยเหลือสนับสนุนจากครอบครัวเป็นหลัก อืมประมาณนี้เหมือนกันบางคนอาจจะได้รถได้บ้านด้วยนะครับช่วงสั้นๆเนื่องจากดาว ราศีสิงห์เนี่ยเป็นภพเรือนพันธุไปอยู่ในเรือนลาภะ เป็นอุจจาวิราชด้วยกำลังจะเป็นมหาอุดนะครับก็จะทำให้มีตำแหน่งที่ดีลักษณะของหลักทรัพย์ที่ดีนะครับมีโชคลาภ แล้วก็มีในลักษณะของเรื่องของที่ดินอสังหาต่างๆเป็นในทิศทางที่ดีอย่างที่บอกไปนะครับแล้วดาวอาทิตย์กับดาวพุธจะโคจรเข้าสู่เรือนวินาศเป็นมหาอุดนะครับสำหรับดาวอาทิตย์และดาวพุธก็จะเป็น กับดาวเกตก็จะโคจรเข้ามาเสริมทับกันอยู่ในเรือนวินาศต้องระมัดระวังกับในเรื่องของการคิดและการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างอย่าเอาแต่ใจมากเกินไปไม่งั้นอาจจะมีปัญหาจนต้องจบต้องจากต้องลาจากที่เดิมมีความวุ่นวายมีความเซนซิทีฟกับในเรื่องของจิตใจนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวคุณเองด้วย เราจะมาดูในลักษณะของการเงินกันอีกนิดนึงคือดาวราหูเนี่ยโคจรเข้ามา จริงๆเป็นราหูขนทรัพย์ใช่ไหมครับราหูนำหน้าลัคนาเนี่ยเขาเรียกว่าราหูคุ้มทรัพย์แต่ว่าราหูเนี้ยมาจากเรือนกัมมะ กัมมะหมายถึงลักษณะของการงานบุญกรรมของตัวคุณคุณอาจจะมีเกณฑ์ของการได้เงินแสวงหาโชคลาภกับในเรื่องการเงินมากขึ้นมีการเงินเป็นกอบเป็นกำมากขึ้นแต่ราหูเนี่ยมีโอกาสเป็นโกยทรัพย์ได้ด้วยแต่ก็มีรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะสำหรับชาวราศีพฤษภอาจจะต้องมีเกณฑ์ของการช่วยเหลือสนับสนุนหรือการที่ต้องจ่ายเงินออกไปกับในเรื่องของบุตรบริวารของสิ่งอยากได้อะหลายๆอย่างผ่อนรถผ่อนบ้านอะไรประมาณนี้ก็ได้แต่ก็มีโอกาสที่จะมีโกยทรัพย์ได้มีคือมีการเงินที่มีหลักทรัพย์เข้ามามากมายมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ แต่ว่าดาวการเงินจะตกในเรือนวินาศอีกในช่วงของประมาณวันที่ สิบเก้า เมษายนต้องระมัดระวังกับค่าใช้จ่ายในช่วงของวันที่ สิบเก้า เมษายนนะครับอาจจะมีการ หมุนเงินไม่ทันบ้างในบางครั้งหรืออาจจะมีเกณฑ์ของการใช้จ่ายเงินแบบสิ้นเปลืองโดยใช้เหตุได้เหมือนกันนะครับก็ต้องระมัดระวังวางแผนการเงินให้ดีด้วย เราจะมาดูในเรื่องของกรรมะการงานของตัวคุณกันบ้างดาวการงานก็คือดาวราหูนั่นแหละราหูโคจรไปอยู่ในเรือนการเงินคุณอาจจะมีลักษณะของการกระทำไปอยู่ในเรือนการเงิน มีข้อดีคือคุณอาจจะลักษณะของการลงทุนนะครับการต่อยอดกับในเรื่องของการเงินมากขึ้นการกระทำไปอยู่ในเรือนการเงินนะครับก็จะทำให้การเงินของคุณนั้นมีการเจริญเติบโตหรือมีการในเรื่องของการพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงแก้ไขบางสิ่งบางอย่างได้ด้วยเช่นกันแต่ก็ต้องระมัดระวังกับในเรื่องของค่าใช้จ่ายเพราะกัมมะไปอยู่ในเรือนราหูเออละไปอยู่ในเรือนพุธเนี่ยราหูนะครับก็จะเป็นลักษณะของการมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะเหมือนกันอย่างที่บอกไปอาจจะลงทุนมากจนเกินเหตุนะครับแล้วทำให้มีการเงินนั้นขาดสภาพคล่องในบางครั้งก็ต้องระมัดระวังเนื่องจากยังไงดาวราหูก็นำหน้าอยู่ในเรือนเอ่อลัคนาก็เลยจะทำให้ตามจริงแล้วการเงินของคุณอาจจะมีการติดขัดสะดุดไปในบางครั้ง หรือบางทีอาจจะมีเกณฑ์ของการแบบมีอุปสรรคหนี้สินเข้ามาเกี่ยวข้องได้บ้างสำหรับบางคนที่ใช้เงินเปลืองจนเกินไปดาวราหูเนี่ยเป็นดาวแห่ง โทสะโมหะจริตนะครับทำอะไรแล้วมักจะสุดโต่งไม่ค่อยมี ตรงกลางสักเท่าไหร่ทำอะไรแล้วมักจะใช้เกินตัวดังนั้นก็ต้องระมัดระวังกับค่าใช้จ่ายตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็การงานเนี่ยจะลงทุนกับในลักษณะของ ชาวต่างชาติค่อนข้างดีหรือได้เงินจากชาวต่างชาติเงินจากออนไลน์เงินจากการทำธุรกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของออนไลน์จะดีหรือใครค้าขายกับในเรื่องของออนไลน์จะได้ลาภได้ผลที่ดีด้วยนะครับ เนื่องจากดาวราหูนั้นตรีโกณกับดาวมฤตยูในราศีเมษที่เป็นภพเรือนวินาศคือใครที่แบบทำการค้าขายโดยไม่มีหน้าร้านน่ะ ก็มีโอกาสที่จะได้รับในลักษณะของผลที่ดีตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับมีการเงินที่ไหลสะพัดโกยทรัพย์เข้ามาได้เหมือนกันประมาณนี้ การงานนะครับมีการเจริญเติบโตแล้วก็มีการต่อยอดที่ดีรวมไปถึงการได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นเพราะดาวศุกร์นั้นเป็นเกษตรด้วยนะครับมีเกณฑ์ของการที่จะได้รับการสนับสนุนจากคนโดยรวมมีดาวเกตสุริยะเข้ามาเสริมทัพทำให้การงานของคุณมีการเจริญเติบโตมั่นคงมากขึ้นด้วยนะครับในช่วงของเดือนเมษายนส่วนความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภคือราศีพิจิกตรงกันข้าม ดาวลัคนาของ คู่ครองของคุณคือดาวอังคารโคจรไปเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนสุภะ นั่นหมายความว่า เอ่อ ความรักของคุณนะ จะมีในลักษณะของการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมีโอกาสได้โชคได้ลาภนะครับจาก คู่ครองคนรักบางคนอาจจะได้คู่ครองคนรักนั้นสนับสนุนส่งเสริมผลักดันให้กับตัวคุณมีในลักษณะของโชคลาภที่ดีและก็มีโอกาสที่คู่ครองคนรักของคุณนั้นจะได้เจริญเติบโตมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นหรือเป็นใหญ่เป็นโตได้มากขึ้นด้วยเช่นกันอิทธิพลของดาวคู่ครองของคุณนั้นไปอยู่ในเรือนสุภะมีโอกาสที่คุณจะได้แต่งงานสำหรับบางคนด้วยนะครับแต่ก็ไม่ทุกคนหรอกเนื่องจากดาวอังคารนั้นเป็นมหาอุดนะครับในเรือนสุภะแล้วกลุ่มกับดาวพฤหัสบดีที่เป็นคู่สมพลกันนะครับดาวพฤหัสมาจากเรือนมรณะและมาจากเรือนลาภะก็คือมีโชคลาภกับถิ่นแดนไกล หรืออาจจะมีเกณฑ์ของการได้คู่ครองคนรักใครที่โสดมีโอกาสได้คู่ครองคนรักจากถิ่นแดนไกลและมีโอกาสที่จะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยเช่นกันแต่ก็มีความมั่นคงในหลักทรัพย์ได้ด้วยเช่นกันนะครับดาวเสาร์ก็เป็นเกษตรอยู่ในเรือนสุภะมีโอกาสที่จะได้ไปอยู่ในต่างถิ่นต่างแดนบางคนอาจจะพบรักกับความรักความสัมพันธ์ที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนเป็นชาวต่างชาติก็จะเป็นไปได้และคอยช่วยเหลือสนับสนุนกับในเรื่องของการเงินกับตัวคุณได้ด้วยมีการเงินที่มีการเจริญเติบโตกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวข้องกับการเงินนะครับเขาอาจจะให้การช่วยเหลือสนับสนุนกับการเงินกับตัวคุณมากขึ้นด้วยประมาณนี้นะครับและมีโอกาสที่คุณนั้นจะได้ไปอยู่ในต่างถิ่นแดนไกลก็อาจจะเป็นไปได้บางคนอาจจะได้ย้ายบ้านก็ได้เช่นกันนะครับหรือย้ายที่อยู่อาศัยไปอยู่ในต่างถิ่นต่างแดนมีความมั่นคงในต่างถิ่นต่างแดนมากขึ้นสำหรับลัคนาราศีพฤษภและก็ชาวราศีพฤษภนะครับแต่คุณคงต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้ชีวิตกับคนในครอบครัวการใช้ชีวิตกับ ลักษณะของรอบตัวนะครับแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของทัศนคติความคิดความขัดแย้งนิดหนึ่งอังคารกับดาวเสาร์เนี่ยเป็นคู่ศัตรูกันอยู่ในเรือนสุภะระมัดระวังจะมีปัญหากับเจ้านายระมัดระวังจะมีปัญหากับในเรื่องของคนในครอบครัวหรืออาจจะเป็นครอบครัวของคนรักคู่ครองก็ได้เช่นกันนะครับคืออาจจะมีปัญหาเข้ามาในทางใดทางหนึ่งแหละหรือมีความทุกข์ใจที่อาจจะต้องอดทนอดกลั้นมีความกดดันกับในลักษณะของ ครอบครัวของคู่ของคนรักก็อาจจะเป็นไปได้ต้องระมัดระวังหรือมีปัญหาความหึงหวงซึ่งกันและกันกับในเรื่องของครอบครัวนะครับแล้วก็อาจจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่แก้ไข ก็อาจจะต้องใช้ในเรื่องของ เอ่อความคิดและทัศนคติบางสิ่งบางอย่างต้องใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนกับในเรื่องของครอบครัวคนรักด้วยนะครับแล้วอาจจะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาหรือการพิสูจน์ความรักความสัมพันธ์ไปได้อังคารจะโคจรอยู่ที่ราศีมังกรเนี่ยเป็นมหาอุดอยู่ช่วงประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็จะย้ายไปน่าจะเป็นช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปก็อาจจะค่อยๆดีขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ก็ค่อยๆปล่อยวางกับความรู้สึกตรงนี้ด้วยนะครับใครมีปัญหาก็พยายามมีสติกับการตั้งมั่นให้มากๆและทุกสิ่งทุกอย่างจะมีในทิศทางที่ดีนะครับยังได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากคนโดยรวมด้วยนะครับและครอบครัวก็จะเหมือนกับถึงแม้จะมีความขัดแย้งกับคนบางคนแต่ก็มีคนบางคนนั้นช่วยเหลือสนับสนุนกับตัวคุณได้เช่นกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ